อยากจะเปรียบเทียบง่ายๆหน่อย ประเทศเขมรเปรียบเสมือนคนยากจนบ้านไม้ ส่วนประเทศไทย บ้านหลังใหญ่ ตึกงามอร่ามสี ที่คนชั้นสูงรวยๆทั่วประเทศเขารู้จักประเทศไทยดี ส่วนบ้านที่จนๆบ้านไม้ก็เปรียบเสมือนบ้านจนๆกับบ้านคนรวย ปกติแล้ว บ้านจนๆ คนทั่วโลกต้องน่าสงสารนะ แต่บ้านจนๆที่หาเรื่องอันธพาลคนรวยแบบนี้ แล้วสร้างน้ำตาสร้างบรรยายนิทานเล่าเรื่องให้คนสงสารให้คนทั้งโลกสงสารนะ นี่แหละ มันต่ำช้าตรงนี้แหละ ปกติแล้วคนจะต้องสงสารนะ เปรียบเสมือนง่ายๆว่าเขมรคือบ้านคนจน คนรวยคือบ้านประเทศไทย แล้วบ้านคนจนมาหาเรื่องอันธพาลบ้านคนรวยใส่ร้ายต่างๆนานา ทั้งที่มันไม่มีความจริงมูลเหตุที่เป็นเรื่องจริงว่าคนไทยจะไปรังแก หรือบ้านคนรวยจะไปรังแกคนจน คนรวยเขาไม่ไปรังแกคนจนหรอก คนรวยก็อยู่ส่วนคนรวย แต่ทำไมคนจนถึงอยากซวย เข้ามารังควานคนรวยอย่างประเทศไทยล่ะ ทั้งๆที่ประเทศตัวเองก็จนก็จะตาย จนต้องประชาชนต้องมาขอทานในบ้านคนรวยประเทศไทยอ่ะไอ้นี้ก็เปรียบง่ายแล้ว แล้วนานาประเทศทั่วโลกอ่ะเขาจะเข้าข้างคนจนหรือเข้าข้างคนรวย ถ้าคนเข้าจ้างคนจน เข้าข้างคนจนนั้น คนจนจะต้องมีความยุติธรรมถูกต้องไม่โกหกตอแหลหลอกลวง อ่า แล้วโดนคนรวยบ้านหลังใหญ่รังแก อย่างนั้นน่ะ สงสาร แต่นี่ไม่ใช่เลย บ้านคนรวยที่มีเงินทรัพย์สมบัติอาวุธมากมายที่จะทำลายล้างบ้านคนจนได้ทุกเมื่อ แต่เขาไม่ทำ แต่กลับกัน บ้านคนจนกลับจะมาทำร้ายบ้านคนรวย แบบนี้คนทั่วโลก คนรวยทั่วโลกเขาก็รู้แล้วว่า บ้านคนจนอย่างเขมรกับบ้านคนรวยอย่างประเทศไทยเนี่ย อันไหนผิดอันไหนถูก เขาก็ต้องให้ความสำคัญ สิ่งที่ถูกต้องคือบ้านคนรวยประเทศไทยจำไว้นะเขมรคือประเทศยากจน ประเทศไทยคือประเทศคนรวย ช่วยได้ทุกคน ยกเว้นเฉพาะงูเห่า อย่างเขมรหรือกัมพูชา คนที่ดีก็ดีไป คนที่ร้ายมากกว่าคนดี บ้านมึงเป็นอย่างนี้แหละ ขอฝากให้คิดหน่อย หาความจริงให้มันมีซะมั่งเถอะ สร้างละครแต่ละเรื่องเนี่ย เด็กแบเบาะยังดูออกเลย กูละอายแทนพวกมึงจริง ไอ้เขมรคนจน คนเขมรมาอยู่ในเมืองไทยบ้านคนรวยนี่ก็รวยตามคนไทยแหละ กูรู้ว่าไอ้ฮุนเซนน่ะมันหลอกแล้วมันปั่นหัวประชาชนของมึงอะเพราะอะไรรู้ไหมประชาชนของมึงมันโง่ มันมันหลอกง่าย มันก็ได้เปรียบตรงนี้แหละ บอกอะไรก็เชื่อ บอกอะไรก็เชื่อ แค่เขาออกข่าวว่า ยิง เอฟ สิบหก หล่นไปเอาภาพอะไรมาไม่รู้ ไอ้ผู้หญิงนั้นสะดีสะดิ้งดีใจนักหนา พวกกูเห็นแล้วนะประชาชนนี่มึงอะไปเห็นพร้อมป้องกันกับไอ้ฮุนเซนกับไอ้มาเน็ตอะ สนับสนุนเพื่อให้เกิดสงครามกูเห็นแล้ว มันพอๆกันแล้วทั้งประเทศ สงครามเสร็จ ทหารบาดเจ็บ จะเข้ามาขอรักษาโรงพยาบาล ตาย ยิงก็ยิงโรงพยาบาลเขา ยิงโรงเรียนเขายิงหมู่บ้านคนไทยเขา และยังมีหน้า จะให้ ทหารบาดเจ็บเข้ามารักษา รักษาเสร็จกลับไปแล้วมึง ก็เอาอีกเนี่ยนะ ส่วนไหนคิดโอ้รู้แล้วเอาสมองส่วนหน้าด้านที่สุดในโลกมาคิด บ้านคนจนไหนจะมาสู้บ้านคนรวย และบ้านคนจนขี้โกงแบบนี้นะ บ้านคนรวยอย่างประเทศไทย แล้วความซื่อสัตย์สุจริต ไม่เคยรังแกใคร เทวดาย่อมคุ้มครองเสมอ